สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu เนื้อหาเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ทรง Sport สายหมอบหรือบางท่านมักเรียกกันว่า Big Bike สายหมอบหรือสายสนามครับ และเป็นรถคลัตช์มือเกือบจะทั้งหมดเสียด้วยนะรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ดั่งเช่นพวก Big Bike นั้นมีหลายประเภทให้เลือกใช้ตามความต้องการเช่นแบบเน้นเดินทางไกลมักจะเป็นรถที่นั่งสบายบรรทุกของได้เยอะโครงสร้างแข็งแรงพร้อมบรรทุกหนักหรือจะเป็นแบบลุยป่าลุยโคลนมักจะเป็นรถทรงสูงๆเน้นลุยวิบากจริงจังเป็นต้นแต่มันจะมีรถอีกประเภทหนึ่งที่เป็นหัวข้อของวิดีโอนี้รถประเภทนี้มันเหมือนกับว่ามันเกิดมาเพื่ออยู่ในสนามแข่งทางเรียบรถพวกนี้มักจะออกแบบมาให้เน้นเอาไปลงสนามทางเรียบเอาไปเทโค้งเข่าเช็ดพื้นแรงม้าสูงๆหลายๆอย่างตามแต่ผู้ผลิตจะรังสรรค์ออกมาแต่ไม่เป็นไรนั่นมันรถประเภทการแข่งขันครับกลับมาเรื่องรถ Sport สายหมอบที่สามารถใช้ขับขี่บนท้องถนนได้กันดีกว่ารถสาย Sport สายหมอบที่มีเอกลักษณ์ไปทางใช้ในการแข่งขันนั้นผมขอเรียกสั้นๆว่ารถสายหมอบจะได้เรียกสั้นๆง่ายๆครับ ขอเกริ่นเริ่มต้นสักนิดว่า รถสายหมอบที่ซื้อป้ายแดงมือหนึ่งจากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนั้น แน่นอนถ้าเป็นรถที่ทำมาเพื่อให้ใช้งานบนท้องถนนสาธารณะนั้น เมื่อมันวิ่งบนท้องถนนได้มันต้องถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน เพราะถ้ามันผิดกฎหมายผู้ขายจะไม่สามารถขายให้ผู้ใช้นำมาวิ่งบนท้องถนนตามปกติได้เอาล่ะกลับมาที่เอกลักษณ์ของรถประเภทนี้กันดีกว่าเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของมันคือมันได้รับการออกแบบมาให้มีสมรรถนะด้านเครื่องยนต์ที่มีจุดประสงค์เอียงไปทางใช้ในการแข่งขัน รอบเครื่องยนต์จัดจ้านกว่ารถประเภทอื่นในพิกัดที่ใกล้เคียงกันท่วงท่านั่งที่เน้นหมอบก้มต่ำร่างกายของผู้ขับขี่จะถูกบังคับให้อยู่ในลักษณะที่พร้อมจะแหวกลมแหวกอากาศไปกับตัวรถ ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ต่างๆจะเน้นไปในเชิงระบบที่ใช้ในการแข่งขันตัวรถออกแบบมาเน้นไปในทางอากาศพลศาสตร์บางคันบางรุ่นนี่ออกป้ายแดงมาก็แทบจะพร้อมลงแข่งเลยก็ว่าได้ราคารถประเภทนี้บางคันจะมีราคาที่สูงกว่ารถพิกัดที่ใกล้เคียงกันมากกว่าหรือเป็นเท่าตัวเลยก็มีนี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของรถสายหมอบที่ผมพอจะอธิบายได้ในเมื่อมันไปในทางแนวแข่งขันแต่มันวิ่งตามท้องถนนเหมือนรถคันอื่นๆเขาได้มันเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาล่ะผมขอเอาประสบการณ์อุดมการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมนำมาประกอบเนื้อหาครับผมคงไม่ต้องอธิบายว่าผมขับรถ2ล้อมานานแค่ไหนเรื่องนั้นช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่ามาฟังเรื่องราวจากผมกันดีกว่ารถสายหมอบกับการใช้งานทั่วๆไปในชีวิตประจำวันนั้นทั่วๆไปในที่นี้คือขับขี่เดินทางใกล้และเดินทางไกล เดินทางไปทำงานประจำวันบ้างเดินทางไปธุระง่ายๆคือใช้งานในชีวิตประจำวันนั่นแหละครับแต่ผมขอบอกดักไว้ก่อนไงเผื่อคำว่าทั่วๆไปของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนอกเรื่องไปเยอะเลยกลับมาทั่วๆไปกันต่อนะครับขอโทษทีขออธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นข้อสังเกตก่อนเลยไม่ขอพูดข้อเสียเพราะสำหรับผมรถมันไม่มีข้อเสียอะไรครับเพราะเอกลักษณ์ของรถมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วในเมื่อมันเป็นรถสายหมอบสิ่งที่ผู้ขับขี่ในบางท่านจะเจอและปรับตัวกันลำบากคือรถมันมีตำแหน่งแฮนด์ที่ต่ำมากบางคันแฮนด์ต่ำมากจนเท่ากับระดับความสูงของเบาะผู้ขับขี่เลยก็มีเราจำเป็นต้องก้มโน้มตัวลงไปเพื่อจับแฮนด์ครับถ้าก้มโน้มต่ำสิ่งที่ตามมาจากการนั่งท่าลักษณะนี้คืออาการปวดหลังอาการปวดบ่าปวดไหล่ปวดตามต้นคอท้ายทอยและปวดที่สุดคือง่ามมือทั้งสองข้างแต่หลักๆจะปวดกันเนี่ยจะเป็นง่ามมือกับไหล่ครับแล้วแต่คนด้วยนะบางคนเนี่ยปวดไม่เหมือนกันคนละตำแหน่งก็มีแต่ที่แน่ๆต้องมีปวดกันบ้างแหละปวดแน่นอนปัญหาพวกนี้ไม่ได้เกิดจากรถแต่เกิดจากตัวผู้ขับขี่ที่ยังไม่ได้ปรับตัวให้เข้ากับรถนั่งผิดท่าผิดทางบ้างแหละใครที่จะขับขี่รถสายหมอบอย่างจริงจังต้องปรับตัวอย่างมากทั้งท่านั่งระดับสายตาที่ใช้มองข้างหน้าตำแหน่งศีรษะก้มเงยในการมองไปข้างหน้าการวางตำแหน่งเท้ารวมทั้งตำแหน่งขาตำแหน่งหัวเข่าและอีกหลายๆอย่างครับเมื่อเราปรับตัวเข้ากับรถได้แล้วความไม่คุ้นชินเหล่านี้จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปสำหรับวิธีในการปรับตัวของผมไม่มีอะไรมากครับเอาเข่าหนีบข้างตัวรถหนีบไว้เลยหนีบยึดไว้หนีบตรงข้างถังน้ำมันนี่แหละครับทิ้งน้ำหนักตัวลงที่สะโพกพยายามให้น้ำหนักถ่ายเทไปที่มือเนี่ยให้น้อยที่สุดฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปรับตัวได้เองครับถัดมาคือเรื่องของตำแหน่งเบาะนั่งผู้ขับขี่ที่ถือว่าสูงอยู่พอสมควรจริงๆแล้วรถ Bigbike ส่วนใหญ่มันก็สูงๆกันทั้งนั้นแหละครับจะบอกว่ามันเป็นเรื่องลำบากสำหรับบางคนก็ได้เรื่องความสูงนั่งคล่อมรถแล้วขาถึงบ้างไม่ถึงบ้างจุดนี้ให้ฝึกทักษะการคล่อมในการขับขี่เอาถ้าฝึกไม่ได้ให้ไปเรียนฝึกอบรมเฉพาะทางได้นะครับ วงเลี้ยวที่กว้างกว่ารถประเภทอื่นถูกต้องครับรถสายหมอบทั้งหลายนั้นไม่ได้ออกแบบมาให้เลี้ยวได้อย่างสบายในวงแคบเพราะมันออกแบบมาเพื่อเน้นทางตรงๆหรือทางโค้งกว้างๆเป็นหลักแต่ถ้าต้องใช้เลี้ยวในวงแคบๆจุดนี้รถสายหมอบเสียเปรียบรถประเภทอื่นมากพอสมควรเช่นเปลี่ยนเลนถนนในขณะที่รถติดแบบรถติดสนิทจริงๆอ่ะมุดรถติดเปลี่ยนเลนนั่นแหละครับบางช่วงบางกรณีรถอื่นๆสามารถผ่านไปได้แต่รถสายหมอบจะไปได้ยากกว่าหรืออาจจะผ่านไม่ได้เลยก็มียกเว้นบางคนที่มีฝีมือพอเพียงจุดนี้จะไม่ใช่ข้อกังขาอะไรสำหรับเขาครับ รถมันไม่มีความนุ่มนวลเอาเสียเลย ถูกต้องครับ รถสายหมอบไม่ได้ออกแบบมาให้เน้นในความนุ่มนวลในการขับขี่ รถมันทั้งกระด้าง เด้งเด้งวิ่งผ่านรอยต่อของถนนนิดหน่อย ก็เห็นอาการสั่นๆเด้งๆได้แล้ว มันเป็นเรื่องปกติของรถแนวนี้ครับ ถ้ามันไม่เด้งนี่สิ ถึงจะเรียกว่าแปลก แต่เรื่องความคมความนิ่งในการเข้าโค้งกว้างๆนั้น ต้องยกให้รถสายหมอบจริงๆ แม้ผมจะไม่ใช่สายเทโค้ง นอนโค้งเข่าเช็ดพื้นก็ตาม ผมยังรู้สึกได้ว่ามันนิ่งมันคมจริงๆ เวลาเข้าโค้งครับ คนซ้อน กรณีมีคนซ้อนมันลำบากไหม หากว่ากันตามจริงแล้ว เทียบกับรถอื่นๆลำบากสำหรับคนซ้อนพอสมควรครับ ตำแหน่งคนซ้อนมันทั้งสูง เบาะก็เล็ก รถไม่ได้มีความนุ่มนวลเอาเสียเลย หลักๆมีประมาณนี้แหละ แต่ถ้าคนซ้อนคุ้นชินเข้าใจในตัวรถ หรือพูดง่ายๆ คือซ้อนรถสายหมอบเป็น ข้อกังขาต่างๆ มันจะไม่ใช่ปัญหาครับ เมื่อเราขับรถสายหมอบจนเข้าใจในตัวรถ คุ้นชิน และปรับตัวได้แล้ว ความลำบากหรือปัญหาต่างๆ ที่กล่าวมานั้น มันจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป เพราะเราจะคิดและประเมินได้เองว่าเราจะรับมืออย่างไร บางครั้งไม่ต้องคิดอะไรเลยด้วยซ้ำร่างกายมันตอบสนองเอง แม้ว่ารถสายหมอบมันจะไม่ได้เอื้อความสะดวกสบาย ความคล่องตัวอะไรมาก เมื่อผู้ขับขี่เข้าใจตัวรถ เข้าใจเอกลักษณ์ของรถเมื่อไหร่ เราจะลืมความลำบากต่างๆ ไปเอง เพราะคำว่าเข้าใจ จะช่วยให้เราขับขี่รถได้สนุกมากขึ้นกว่าที่เคย เรื่องนี้มันแล้วแต่คนครับ บางคนปรับตัวไม่ได้เลย ก็ไม่เป็นไร ขอให้พยายามปรับปรุงปรับตัวต่อไป ปรับตัวไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีฝีมือ มันคนละกรณีกัน ผมเห็นหลายคนปรับตัวไม่ได้ แต่ใจรักรถสายหมอบ เขายังขับขี่กันได้เลย แม้เขาบอกว่ายังปรับตัวไม่ได้ก็ตามสำหรับรถสายหมอบแล้ว หากถามผมว่ามันมีข้อดีอะไร ถ้าจะเอ่ยถึงข้อดีแล้ว บอกตามตรงครับ ผมนึกข้อดีไม่ออกจริงๆ ผมขับรถสายหมอบด้วยใจเท่านั้น ไม่มีอะไรหรือสิ่งใดเจือปนเลย ผมคิดว่ามันดีไปเสียทุกอย่าง ทุกอย่างที่เป็นตัวตนของรถแบบนี้ ผมเล่าความรู้สึกในช่วงแรกๆของการขับขี่รถสายหมอบให้ท่านผู้ชมฟังบ้างดีกว่าครับ ชีวิตผมผ่านการขับขี่รถ2ล้อสาย Sport มาอยู่พอสมควร แต่ยังไม่เคยขับขี่รถสายหมอบสายสนามอย่างแท้จริงสักครั้ง หมายถึงการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ เอาล่ะ ก่อนหน้านี้ผมขับขี่รถ Kawasaki Ninja 400 มาก่อน จากนั้นเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ที่มีสมรรถนะเหนือกว่าคันเดิม เมื่อถึงวันไปรับรถ Kawasaki Ninja ZX-6R ที่ Real Moto Sport รามคำแหง ใช่ครับ รถที่ต่อมาจาก Ninja 400 ของผมคือ เจ้า Ninja ZX-6R นั่นเอง หลังจากที่เซล A ได้ให้คำแนะนำทุกอย่างเกี่ยวกับรถเรียบร้อย ผมจัดการปรับค่ารถทุกอย่างให้นิ่มนวลและปรับคันเร่งให้เบาที่สุด เพราะผมรู้ว่ารถมันแรง แม้ผมจะไม่เคยขับ ZX-6R มาก่อนก็ตาม หลังจากที่ปรับมุมมองกระจกหลังเป็นที่เรียบร้อย ผมขึ้นคล่อมรถและติดเครื่องยนต์ จากนั้นภรรยาก็ขึ้นซ้อนรถ ในหัวสมองของผมนึกไว้เสมอว่า ผมต้องนำทักษะต่างๆที่มีอยู่มาใช้ทั้งหมด ท่าทางและการวางตำแหน่งเท้าต่างๆ ลงตัวหมดครับ ไม่ต้องฝึกหรืองงอะไรเลยจำได้ว่าครั้งแรกที่ออกตัว รถค่อยๆไหลไปข้างหน้าอย่างช้าๆ ผมพบกับแรงดึงแรงบิดที่มหาศาลกว่าที่เคยพบเคยเจอมา แม้คันเร่งจะไม่ได้ถูกบิด แต่รู้สึกได้ถึงกำลังของเครื่องยนต์ที่แรงเหลือล้น แรงของมันมาก จนผมรู้สึกกลัวทันที ผมไม่เคยกลัวการขับรถสองล้อมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต มันไม่ได้รู้สึกกลัว เหมือนตอนที่หัดขับขี่รถใหม่ๆ มันคนละความรู้สึกกันเลย ครั้งนี้ผมกลัวมาก มากกว่าตอนที่หัดขับรถใหม่ๆ เมื่อรถออกสู่ถนนแล้ว ผมพบกับรถติดที่โหด ช่วงนั้นเป็นเวลาเกือบๆ6 โมงเย็นของวันพุธ รถติดจนผมคิดว่านี่แหละการรับน้องใหม่ มันต้องใช่แน่ๆ ผมต้องฝึกทักษะและพยายามเข้าใจในตัวรถให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะต้องการกำจัดความกลัวนี้ออกไป ต้องการเรียกความมั่นใจกลับมา เมื่อผมขับไปถึงลำสาลี ทุกอย่างมันรู้สึกเลวร้ายมาก เสี้ยววินาทีหนึ่ง ผมแอบคิดในใจว่า ซื้อมาทำไมหนอ มันเป็นอะไรที่ลำบากกว่าที่คิดมาก มันปวดหลังกว่าที่คิด มันหมอบมาก มันเกร็งไปหมด แต่นั่นไม่ใช่ความรู้สึกหรือว่าความคิดท้อแท้อะไรเลยนะ เพราะผมซื้อมาด้วยใจรักที่จะอยู่กับรถสายหมอบคันนี้ แม้ว่ามันจะทำให้พบเจอความลำบากก็ตาม มันมีสิ่งที่ผมคาดไม่ถึงคือ สมดุลของตัวรถครับ รถมีน้ำหนักตั้ง 196 กิโลกรัม ไม่แน่ใจว่ารวมของเหลวแล้วด้วยหรือเปล่านะ ส่วนตัวผมและน้ำหนักกระเป๋ารวมกันแล้วอยู่ที่ 54-55 กิโลกรัม ตัวภรรยาและกระเป๋าน้ำหนักรวมกันอยู่ราวๆสัก 46-47 กิโลกรัม รวมๆแล้วน้ำหนักทั้งหมดทั้งคนและรถอยู่เกือบๆ300 กิโลกรัมในขณะที่ขับขี่เนี่ยนะ ในขณะที่ขับขี่เลย ผมไม่รู้สึกถึงความหนักของรถเลยครับ แม้จะมีภรรยาซ้อนอยู่ข้างหลังก็ตาม ผมรู้สึกได้ถึงสมดุลที่ยอดเยี่ยมของรถมากๆ มันยอดเยี่ยมจริงๆ มันยอดเยี่ยมกว่า Ninja 400 มาก มันรู้สึกเบาจริงๆครับ ผมทรงตัวขณะขับขี่อย่างช้าๆ ได้อย่างสบายๆ สบายและดีจนน่าตกใจครับ เมื่อพ้นลำสาลีตรงเข้าสู่ถนนศรีนครินทร์ถนนโล่งๆ ผมจัดการปรับตัวให้เข้ากับรถให้เร็วที่สุด ผมขับบนถนนโล่งๆ ได้สัก 2-3 กิโลเมตร ผมพบกับความสนุกในการขับขี่ครับ เริ่มปรับตัวได้แล้ว ไม่รู้ว่าทำไมถึงปรับตัวเข้ากับรถได้ในเวลาและระยะที่สั้นกว่าที่คิดไว้ แต่ความกลัวต่างๆยังคงมีอยู่ แม้จะไม่ได้มีมากเหมือนช่วงแรกๆ แต่ถือว่าความกลัวนั้นได้หายไปอยู่บ้าง ผมขับมาถึงด้านหลังพาราไดซ์พาร์คซื้ออาหารให้กระต่าย จากนั้นจึงขับรถกลับบ้าน เมื่อมาถึงบ้านเนี่ย ผมมาทบทวนเรื่องราวระหว่างทางที่ขับกลับบ้าน ผมสรุปได้เลยว่ามันขับไม่ยากสำหรับผมเลย แต่มีหลายเรื่องที่ผมต้องปรับตัวและฝึกฝน เช่น ท่านั่ง การควบคุมคันเร่งที่ต้องแม่นยำและนุ่มนวล เบามือให้มากกว่าที่เคยวงเลี้ยวต่างๆที่กว้างกว่าที่เคย ตรงนี้เราต้องฝึกฝน และความร้อนที่มันร้อนมากเมื่อเทียบกับ Ninja 400 ส่วนเรื่องการทรงตัว ผมไม่ต้องปรับอะไรมากเลย รถมันออกแบบมาดีมาก สมดุลมันดีจริงๆครับ ผมคิดว่ามันเข้ากับตัวผมพอดี ผมจึงไม่ได้ปรับอะไรมาก ผมใช้เวลาอยู่กับรถ 1 สัปดาห์เต็มๆ ผมเข้าใจในตัวรถเกือบจะทั้งหมดแล้ว ผมสนุกกับการขับขี่รถคันนี้มาก ส่วนภรรยาผู้ซ้อนใช้เวลาในการปรับตัวไม่นานเช่นกัน ซ้อนได้อย่างไม่มีปัญหาใดๆ แต่มันจะมีอย่างเดียวที่เป็นปัญหาจริงๆ คือไอ้กันโคลนท้ายของรถนี่แหละครับ ท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะ มันไม่กันโคลนเอาเสียเลย พูดง่ายๆ คือกันโคลนที่กันโคลนไม่ได้นั่นเอง นี่แหละครับรถ Sport สายหมอบสายสนาม มันก็เป็นแบบนี้แหละ สุดท้ายนี้หวังว่าเรื่องราวต่างๆ ที่ผมนำเสนอจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เพื่อนๆท่านใดที่กำลังจะหารถสาย Sport สายหมอบมาขับขี่ อย่างแรกขอให้มีใจรักในตัวรถ และขอให้มีความพยายามในการปรับตัวเข้าหารถ ขอให้เข้าใจรถ รถมันไม่สามารถปรับตัวเข้าหาเราได้ เราต้องเปิดใจเข้าหามัน รถที่ชอบคือรถที่ใช่ เจ้าของร้านรถมือสองท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ และมันเป็นเช่นนั้นจริงๆ ขับขี่ปลอดภัยทุกท่าน สวัสดีครับ